ธุรกิจประกันชีวิตโดยรวมเนี่ยคนรุ่นใหม่เขาจะมีความตระหนักว่าเขาอาจจะต้องดูแลตัวเองไประยะยาว แล้วก็ใช้เวลาในการศึกษาเอง ชื่อเสียงบริษัทจึงยิ่งสำคัญอย่างยิ่ง ในอีก 5 ปีข้างหน้าเราก็อยากจะไปให้ใกล้วิสัยทัศน์เราให้มากที่สุด คือเป็นบริษัทประกันชีวิตอันดับหนึ่งด้านความใส่ใจ วิสัยทัศน์ใหม่ของกรุงเทพประกันชีวิตก็คือการเป็นบริษัทประกันชีวิตอันดับหนึ่งด้านความใส่ใจครับ ในวันนี้ที่ธุรกิจประกันชีวิตเป็นที่แพร่หลายมากยิ่งขึ้น นอกเหนือจากการที่จะรักษาคำพูดตามกรมธรรม์ประกันชีวิตแล้ว ในเรื่องของประสบการณ์ที่เป็นเลิศเนี่ยสำคัญอย่างยิ่ง ประกันชีวิตเปลี่ยนไปเยอะเมื่อเทียบกับ 20 กว่าปีที่แล้ว ที่คนอาจจะรู้สึกว่าเป็นการแช่งหรือเปล่า เป็นเรื่องที่ไม่อยากฟัง แต่ในวันนี้เนี่ยเป็นสวัสดิการที่อยากจะมี เป็นสิ่งที่มีความใฝ่ฝันที่อยากจะมี แล้วก็มีมากยิ่งขึ้น พร้อมที่จะฟังในข้อเสนอ แล้วก็ใช้เวลาในการศึกษาเองสำคัญคือไม่ใช่แค่เปรียบเทียบแบบประกัน แต่เปรียบเทียบบริษัท เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยชื่อเสียงบริษัทจึงยิ่งสำคัญอย่างยิ่ง สังคมเราวันนี้นะครับนิยามของครอบครัวเนี่ยก็เปลี่ยนไปมากนะครับบางคนเนี่ยเลือกจะใช้ชีวิตคู่แล้วก็เลือกที่จะไม่มีลูก บางคนเนี่ยก็อาจจะเลือกที่จะใช้ชีวิตเดี่ยว แล้วก็ใช้ชีวิตเดี่ยวไปตลอดชีวิต และนอกจากนั้นเองเนี่ยเราก็จะพบว่าจำนวนคนที่ทำงานหารายได้ในครอบครัวเทียบกับจำนวนคนในครอบครัวทั้งหมดเนี่ยมีแนวโน้มที่จะลดลงเรื่อยๆ ในขณะเดียวกันก็มีความคาดหวังในเรื่องของคุณภาพชีวิตที่สูงขึ้น ในเรื่องของการศึกษาบุตรหลาน หรือว่าการเข้ารักษาสุขภาพเนี่ยก็มีความคาดหวังที่สูงขึ้น มีความกังวลถึงความไม่แน่นอนในอนาคตด้วย ถึงเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆ และความเสี่ยงต่างๆ ใส่ใจของกรุงเทพประกันชีวิตมาจากความเข้าใจถึงสิ่งที่สำคัญของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นตัวแทนและที่ปรึกษาทางการเงิน พันธมิตร พนักงาน ผู้ถือหุ้น สังคม และสิ่งแวดล้อม สิ่งที่บริษัททำเนี่ยก็คือมาสะท้อนความเข้าใจต่างๆ นี้ไปในการออกแบบผลิตภัณฑ์ประกันชีวิตของเรา ออกแบบบริการ ก็จะมีบริการหมวดที่ตั้งแต่ตอนที่เขายังสุขภาพดีอยู่ เรามีการดูแลต่างๆ ตอนช่วงที่เขาเข้ารักษาพยาบาล เรามีการดูแลในช่วงนั้น แล้วก็ในช่วงพักฟื้นเราก็มีการดูแลด้วย ปัจจุบันคนตื่นตัวในเรื่องของการที่จะจัดเตรียมสวัสดิการให้ตัวเอง ในเรื่องของการที่จะมีค่าใช้จ่ายให้เพียงพอในช่วงที่เกษียณแล้ว หรือว่าในการที่จะออมมีความเสี่ยงต่ำได้รับผลตอบแทนที่แน่นอนเมื่ออยู่จนครบกำหนด ลูกค้าในวันนี้นะครับนอกเหนือจากในเรื่องของความมั่นคงที่ได้รับแล้วเนี่ยอยากจะได้บริการที่เกินความคาดหวังอยากจะได้บริการและสิทธิประโยชน์ที่มากกว่าสิ่งที่อยู่ในกรมธรรม์บางครั้งการไปโรงพยาบาลนี้เนี่ยอาจจะต้องมีผู้ดูแลมากกว่าหนึ่งท่านเพื่อจัดการภารกิจทุกอย่างให้เรียบร้อยในการที่ผู้ประกันของเราเกิดการเจ็บป่วยและเข้าโรงพยาบาลมันเป็นช่วงเวลาที่มีความกังวลใจเยอะจะไปหาหมอได้ถูกที่ไหมสิ่งที่หมอให้ไปดูแลรักษาต่อเนี่ยจะเข้าใจครบถ้วนหรือไม่รวมทั้งในเรื่องของการที่จะจัดการเรื่องค่าใช้จ่ายหรือการรับยาแล้วก็การเตรียมการกลับบ้านเรื่องการเดินทางล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องที่สร้างความกังวลใจได้เรามีบริการล่าสุดของกรุงเทพประกันชีวิตเรียกว่า Health Butler นะครับเป็นบริการที่ช่วยพาผู้ป่วยที่เป็นผู้เอาประกันเราเนี่ยไปที่โรงพยาบาลก็เป็นบริการพิเศษที่บริษัทกรุงเทพประกันชีวิตจัดขึ้นมาครับอีกบริการที่สำคัญสำหรับลูกค้านะครับชื่อว่าบริการ Pre-authorization สำหรับการผ่าตัดหรือการเข้ารับรักษาที่มีการวางแผนล่วงหน้าผู้ป่วยเนี่ยสามารถจะให้บริษัทให้บริการในการประสานงานกับโรงพยาบาลเพื่อชี้แจงว่าค่าใช้จ่ายในตัวไหนเนี่ยได้รับความคุ้มครองตามกรมธรรม์แล้วถ้ามีผู้ป่วยจะต้องชำระเงินเองในจุดไหนบ้างอันนี้เพื่อความชัดเจนแล้วก็เพื่อสามารถจะเปรียบเทียบได้ระหว่างสถานบริการมากกว่า1สถานบริการที่ผู้ป่วยอาจจะเลือกครับ Product Top 5 นะครับ อันแรกเลยเนี่ยก็จะเป็นกรุงเทพสุดคุ้มเป็นแบบประกันประเภทสะสมทรัพย์ จริงๆตอบโจทย์ในเรื่องของเป้าหมายทางการเงินได้หลากหลายที่สุดนะครับ อีกแบบประกันที่ได้รับความนิยมมากนะครับก็คือประเภทบำนาญซึ่งก็จะเป็นแบบประกันที่ให้ผู้เอาประกันสามารถรับบำนาญได้จนถึงอายุ 99 ปี อีกอันนึงกลุ่มที่ 3 ก็คือประกันสุขภาพนะครับซึ่งของกรุงเทพประกันชีวิตมีกรุงเทพประกันชีวิต Happy Health Premier นะครับซึ่งให้ความคุ้มครองต่อการเข้ารักษาพยาบาลครั้งหนึ่งสูงสุดถึง 10 ล้านบาท เป็นแบบประกันที่คุ้มครองไปจนถึงอายุ 99 ปีครับ นอกจากนั้นก็จะเป็นแบบประกันที่ดั้งเดิมแล้วก็ยังได้รับความนิยมต่อเนื่องก็คือแบบประกันตลอดชีพ เป็นแบบประกันที่คุ้มครองไปจนถึงอายุ 99 ปี แล้วสามารถจะเลือกระยะเวลาชำระเบี้ยได้ตั้งแต่ 1 ปี 5 ปี 10 ปี 15 ปี 20 ปี หรือชำระไปเรื่อยๆ ตลอดชีวิตได้ ก็จะตอบโจทย์ความต้องการที่หลากหลายครับ แบบที่ 5 ก็จะเป็นกลุ่มโรคร้ายแรงครับ ก็จะเป็นการชำระเบี้ยที่สามารถเลือกได้ อยากจะชำระเบี้ยประกันคงที่ หรืออยากจะชำระเบี้ยประกันตามอายุตัวเองนะครับ แล้วก็สินไหมที่ได้รับในกรณีที่เกิดเหตุไม่คาดฝัน ธุรกิจประกันชีวิตโดยรวมเนี่ยเรื่องความคุ้มครองด้านโรคร้ายแรงนะครับ แล้วก็ในเรื่องของประกันประเภทบำนาญเนี่ยก็ได้รับความสนใจเป็นอย่างยิ่ง ยิ่งคนเราอยู่อายุยืนมากขึ้นก็จะมีความเสี่ยงเรื่องโรคร้ายแรงแล้วก็โรคร้ายแรงปัจจุบันนี้เนี่ยมีการรักษาที่ก้าวหน้ามากแต่ก็เช่นเดียวกันก็มาพร้อมกับค่าใช้จ่ายที่สูงอีกอันหนึ่งก็คือจะเป็นประกันด้านบำนาญซึ่งก็ได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษีสูงสุด 300,000 บาทต่อปีสำหรับภาษีบุคคลธรรมดา สำหรับประกันชีวิตนะครับจะมีจุดเปลี่ยนต่างๆที่เกิดขึ้นตามช่วงชีวิตอย่างเช่นการมีลูกคนแรกเนี่ยก็เป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญหรือว่าเวลาเกิดเหตุที่ไม่คาดฝันในครอบครัวมีใครเกิดป่วยหนักขึ้นมาสักคนหนึ่งเนี่ยก็จะทำให้เห็นว่าเงินออมที่เก็บมาเนี่ยอาจจะแบบว่าหายไปพร่องไปเยอะมากจากการรับการรักษาครับหรือว่าอาจจะการที่มีคู่ครองอาจจะไม่ได้มีบุตรก็ได้มันจะเริ่มทำให้นึกถึงอนาคตแล้วก็นึกถึงสิ่งที่อยากจะได้แล้วก็ความรับผิดชอบความเสี่ยงต่างๆที่จะทำให้ประกันชีวิตเนี่ยมันเหมือนมีชีวิตขึ้นมาเพราะว่าเราเห็นว่ามันมีประโยชน์ตรงไหนอย่างเงี้ยครับคนรุ่นใหม่เขาจะมีความตระหนักว่าเขาอาจจะต้องดูแลตัวเองไประยะยาวเขาก็เลยจะให้ความสำคัญในเรื่องของการที่จะออมโดยเฉพาะในช่วงหลายๆปีที่ผ่านมานี้เราเห็นความผันผวนมากในตลาดทุนเพราะฉะนั้นประกันชีวิตก็เป็นทางเลือกสำหรับคนที่เขาอาจจะกังวลเรื่องของความเสี่ยงโดยเฉพาะเขาอาจจะเลือกว่าเขานอกเหนือจากลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงแล้วเนี่ยเขามีประกันชีวิตด้วยในเรื่องของการออมระยะยาวที่มีผลตอบแทนที่แน่นอนครับในอีก5ปีข้างหน้าเราก็อยากจะไปให้ใกล้วิสัยทัศน์เราให้มากที่สุดคือเป็นบริษัทประกันชีวิตอันดับหนึ่งด้านความใส่ใจ ในเรื่องของการทำงานให้ประสบความสำเร็จนะครับผมคิดว่าสิ่งที่เป็นหัวใจหลักก็คือต้องสู้ครับเราทำงานเพื่อความสำเร็จที่ใหญ่กว่าตัวเราเองครับอุปสรรคและปัญหาก็มีกับทุกๆคนในภารกิจต่างๆผมเองก็มักจะคิดว่าการที่เราจะสร้างอะไรให้มันพิเศษให้มันเติบโตได้มันก็ต้องก้าวข้ามอุปสรรคอยู่แล้วครับไม่ได้คิดว่ามันเป็นความล้มเหลวแต่ผมว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางที่เราต้องก้าวผ่านทุกๆวันที่เราทำงานเราก็เก่งขึ้นจากอุปสรรคต่างๆที่เราพบเราก็ได้เรียนรู้จากมันตราบใดที่เราไม่ยอมแพ้เรายังสู้อยู่นะครับเราก็กำลังก้าวไปข้างหน้าครับ